สวยงาม สวยงาม กระแทกเข้าไปอีกทีนึง มาดีครับผม 19,000เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ราชาวานอนในตำนานนะครับผมเดี๋ยวมาดูตารางการจ่ายกันนิดนึงคร่าวๆนะครับผม รูปแบบการจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมมาขอลุยกันเลยดีกว่านะครับผมคร่าวๆลุยกันเลยดีกว่า ขอลุยกันก่อนดีกว่าขอลุยกันก่อนดีกว่า และหวดเข้าไปมาหนึ่งกระแทกครับผม มาหนึ่งกระแทกครับผม มาครับผม มาอีกหนึ่งกระแทกครับผม มาอีกเปล่ามาอีกเปล่าไม่มานึกว่าจะมาอีกสักหน่อยนึกว่าจะมาอีก นึกว่าจะมาอีกกระแทกเข้าไปรัวๆอะไรอย่างเงี้ย กระแทกเข้าไปก่อนกระแทกเข้าไปก่อน ไม่มีไม้กระแทกเลย แต่ไหลอยู่นะไม่มีไม้กระแทกแต่ไหลอยู่นะ ไหลอยู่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 ทำไปเล่นไปทำไปเล่นไป อ้าว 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 เบาเบ็ดเลยทีนี้ โอ้โหเบาเบ็ดก่อนเลยทีนี้ โอ้โหเมื่อกี้กำลังกระแทกกระแทกดีๆเลยถึงก็ต้องเบาเบ็ดเลยทีนี้ โอ้โห เริ่มแย่ ช่วยชีวิตได้ปะวะเข้าเถอะ เข้าเถอะ ช่วยชีวิตหน่อย ดีนะว่าช่วยทัน เกือบแล้ว ฮัลโหลซุนไตอ่ะ ไปครับผมลุยกันเลยครับผม กระแทกกระแทก กระแทกเข้าไป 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 เออ เออ กระแทกเข้าไป คูณ6เข้าไป คูณ7เข้าไป สวยงาม ถือว่าสวยงามถือว่าสวยงาม ไปครับผมลุยกันต่อเลยฮะ ลุยกันต่อเลยครับผม กะแทเข้าไป กะแทเข้าไปอีกทีนึง สวย สวยงาม สวยงาม กะแทเข้าไปอีกทีนึง มาดีครับผม 19,000 19,000ก็สำหรับใครที่เข้าไปดูคลิปนี้แล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อยู่ goodbye ครับผม